ผีปู่ผีครู
ผีหัก ผีปู่ผีครูผีไห
เอามาให้นิดหน่อย
ชะตาดวงดี ชะตาดีดวงดีโชคดี
แบมือซ้ายขอจับนิดนึง
มือ
9 ตัว 10 ตัวไม่นับ
ไม่นับ
แล้วก็หยอดไหใหญ่ลงมา
ใส่มือซ้ายเลยครับ
จับใส่ข้อมือเนี่ย
ใส่มือซ้าย
ไหน
ใส่มือซ้ายไว้
เอาเหรียญใส่ทั้งหมด
ใส่
หมดเลย
แล้วก็หยิบขวาหยิบ
แล้ว
แล้วก็หยิบ
ใส่ที
แล้วก็หยิบ
ใหญ่ใหญ่ก่อนใหญ่ก่อนใหญ่
ละเหรียญใส่ใหญ่ก่อนใหญ่ผู้ชาย
ยายก่อน
ก่อน
ใหญ่
ที
ผู้ชาย
โชคดี
ละเหรียญทีละเหรียญ
ใหญ่
ดวงดีชะตาดี ชะตาดีโชคดีดวงดี ดวงดีโชคดีชะตาดีว่าไปจับไปจับมา ขอสิ่งที่ดีไว้ก่อน ตอนนี้เป็นหลานอยู่เธอต้องทำ3 รอบรอบสอง ไม่ต้องใส่รอบสอง